สวัสดีครับผมท่านผู้ชม พามาอัปเดตนะครับ สวนทุเรียนดินทรายยโสธรครับ ทุเรียน 4 ปีกับอีก 4 ปีกับอีก 7 เดือนนะครับผม มาอัปเดตหลังหน้าหนาวผ่านไปนะครับ จริงๆ 2 วันที่แล้วนะครับ เมื่อวานกับวันนี้นะก็มีลมหนาวมาครับผม ยังหนาวอยู่นะครับ แล้วก็มีลมแรงครับ แต่ก็น่าจะอีกไม่นานนะประมาณอีกสักอาทิตย์หนึ่ง10 วันก็น่าจะเริ่มทยอยหมดนะครับ ลมหนาว ใบขาด ใบร่วงใบขาด ลมพัด ปีนี้ก็ไม่ค่อยโทรมมากนะ ยอดเริ่มแตกแล้วนะครับผม อันนี้นวลทองจันทร์ครับ ดูครับผมลมยังแรงอยู่นะครับ ปีที่แล้ว ยอดแตกหลังจากหนาวไปนะครับผม เมษาพฤษภา ปลายเดือนพฤษภานะครับ ถึงจะแตกยอดใหม่นะครับ หลังจากผ่านลมหนาวมานะครับ ปีนี้ไม่ค่อยโทรมมาก ยอดเริ่มแตกครับ แต่ก็มีกิ่งแห้งไปนะครับผมต้นละกิ่ง ยอดกำลังแตก มียอดมาแล้วครับผมนวลทองจันทร์ครับ ต้นนี้หมอนทองครับ กิ่งแห้งไปเหมือนกันนะครับผม เจอไอเชื้อโรคเชื้อรานะครับผม อย่างนี้ครับ ลักษณะของเชื้อรานะครับ อันนี้เข้าลำต้นนะ ผมก็ฉีดยาแล้วมันก็จะเริ่มแห้งแล้วครับ แต่กิ่งมันเป็นกิ่งเล็กครับ เห็นไหมครับ โอ้ขาวๆครับเต็มเลยครับ กิ่งมันจะเล็ก พอเชื้อรามันเข้ามันแห้งนะครับผมมันก็จะสลัดใบ ก็ตัดออกนะครับ นี่ก็ตัดออกไปกิ่งหนึ่งนะครับผม กิ่งนี้เราให้กิ่งใหม่มันแตกออกมาครับ ตัวนี้ก็ยอดกำลังแตก วันนี้วันที่ 9เนาะ4 ปี 7 เดือน อีก 1 วัน ปลูกวันที่ 8 กคครับ ต้นนี้หมอนทองเหมือนกันนะครับ ยอดกำลังแตกครับ นี่ครับกิ่งแห้งไปแห้งหนึ่งครับยังไม่ตัดออกครับ ไปดูยอดนะครับผมกำลังพุ่งนะครับ วันนี้วันที่9แล้วครับผม9 กุมภาพันธ์ เมื่อ ต้นเดือนครับวันที่1ครับผม ใส่1500ไป เร่งให้มันแตกยอด นี่ครับลมพัด กิ่งแห้งไปเลยนะครับลมพัด นี่ก็ลมพัดนะครับโซนนี้จะเป็นลมพัดนะครับกิ่งแห้ง ถ้าไม่มีสแลนนี่แย่เลยนะสแลนก็ขาดเสาก็หักครับลมแรง ตอนนี้อาจจะโทรมหน่อยครับใบจะเหลือง ไม่เหลืองแล้วก็เป็นจุดเป็นจุดนะครับอย่างนี้นะครับ ยอดก็เริ่มมานิดๆแล้วเหมือนกันนะครับผม มองไม่เห็นครับ ต้นเล็กก็แย่เหมือนกันครับ นี่ปลูกซ่อมนะครับผมใบมันแห้งนะครับ ใบมันติด แตกยอดมาใหม่แล้วก็ใบเล็กครับ ช่วงหน้าหนาวใบเก่าก็สลัดทิ้ง นี่มูซันคิงครับผม ก็ไม่รู้จะยังไงนะครับแล้วก็พยายามแตกยอดอยู่นะครับ ยอดเล็กๆก็เริ่มมาครับ ตรงนี้เจอทั้งลมนะครับแล้วก็ดินเหนียวด้วยครับตรงนี้ เป็นดินเหนียวไม่สวยนะครับ มีอยู่ 3-4 ต้นนะครับที่เป็นดินเหนียวโซนดินเหนียว อันนี้ก็ไม่น่ารอดนะครับผม ต้นนี้ สงสัยจะเอาต้นอื่นมาปลูก ลำไยแทนหรือเปล่าพอดีมีลำไยอยู่2 ต้นนะ ต้นนี้ก็ไม่รู้รอดหรือเปล่านะครับ ก็พยายามแตกยอดมาใหม่อยู่นะครับกิ่งนี้ พยายามแตก เป็นกิ่งประธานขึ้นมาใหม่นะครับ แห้งไปหมดเลยครับผม แย่ครับ ต้นเล็กทองหลินจงนะครับ ก็พยายามแตกยอดมาใหม่อยู่ ต้นนี้ก็แย่ครับผม ลำต้นมันเป็นโรคนะครับ ลำต้นมันแตก ต้นนี้ทองหลินจงครับ ยอดก็พยายามแตกมาอยู่นะครับ มูซันคิงครับผม โอ้ลมยังแรงอยู่เลย เห็นไหมกิ่งก็ บางกิ่งก็แห้ง ไม่มีใบครับลมพัดตีหมด ใช้ได้อยู่ครับต้นนี้ อีกต้นหนึ่งก็โอ้โห ใบร่วง ดูนะครับ ใบร่วงแล้วก็พยายามแตกยอดมาใหม่ครับ ตอนนี้มูซันคิงครับ โอ้โห ใบร่วงนะครับผม เจอลมพัดใบร่วง อันนี้ใบร่วงแล้วก็จะกิ่งแห้งแล้วครับแล้วก็เหมือนจะเป็นกิ่งเทียมด้วยนะ รอให้มันแตกมาใหม่นะครับ ดูครับโอ้ย ยอดก็เริ่มแตก ใบสวยๆนี่แบบหักขาดหมดเลยนะ ตัวนี้อีกต้นนึงครับมูซันคิงครับ กิ่งแห้งเหมือนกันนะครับผม มูซันคิงจะ ผมว่ามันกิ่งมันแห้งไวนะครับผมแห้งอย่างนี้เลยนะ เราต้องหาอะไรมาตัด ปลูกแล้วมันแห้งนะครับไม่รู้เป็นอะไรนะครับ แต่ว่าเป็นโรคมันก็ไม่เชิงนะ สังเกตแล้วบางทีมันก็แห้งไปดื้อๆก็มีครับ แห้งใหม่แต่ว่ายอดมันจะแตกมาบ่อยนะครับ ยอดมันก็จะพยายามแตกมาใหม่นะครับ อันนี้ต้นเล็กปลูกซ่อมนะครับ จะรอดหรือเปล่า ตอนนี้ครับผม เจอลมแบบเต็มๆเลยครับผมสองต้นคู่นะ มูซันคิงนะครับ โอ้ย กิ่งนี่แห้งเลยครับผม เจอลม นี่ครับแห้งเลยสองสามกิ่งครับ นี่ครับใบหักใบขาดต้นนี้ก็กิ่งแห้งนะ ดู ใบก็ไม่ค่อยบีขาดไปหมด ตัวนี้ก็มูซันคิงครับ กำลังแตกยอดใหม่ครับผม นี่ครับยอดกำลังแตก ยอดก็เริ่มแตก แต่ดูแล้วก็ ดีกว่าปีที่แล้วเยอะอยู่ครับ เพราะปีที่แล้วโอ้ใบโทรมใบเหลือง กว่าจะแตกยอดได้นะ สาเหตุที่ ปีนี้ไม่โทรมมากเท่ากับปีที่แล้วนะครับผมมีวิธีอยู่นะ คือก่อนหนาวนะครับ ผมจะใส่ปุ๋ย ที่มีไอ้ฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเพิ่มมากขึ้นนะให้มันสะสมอาหาร ตัวนี้ก็นวลทองจันทร์ครับผม ตัวนั้นก็นวลทองจันทร์ครับ คือผมใส่สูตร15 15นะครับ ถ้ามี8 24 24ก็จะใส่นะแต่พอดีไม่มี ก็เลยซื้อเอา15 15ใส่ไปนะครับ ปีก่อนก็จะใช้เฉพาะ25 77นะครับกับ15 00ก็ทำให้ใบมันสะสมอาหารไม่เพียงพอมันไม่เข้มนะครับ พอเจอหนาวแล้วมันก็จะซีดว่า มันสังเคราะห์แสงไม่ได้นะ มันก็จะดูดแร่ธาตุในใบนี้แหละไปเลี้ยงลำต้นของมันไปเลี้ยงกิ่ง มันก็จะเริ่มเหลืองนะครับผม ถ้าเราสะสม ใบให้เข้มๆพอนะมันก็จะสู้ได้นะ ปีหน้าก็ต้องเอาใหม่นะครับผม โอเคครับผมท่านผู้ชมครับก็ มีแนวโน้มที่จะ แตกยอดดีกว่าปีที่แล้วนะครับผม แต่ก็เสียดายกิ่งครับที่ บางกิ่งมันแห้งไปตัดไปนะครับผมมันก็ทำให้ลำต้นไม่สวย มันก็จะแหว่งไปฝั่งหนึ่งนะครับ มีหมอนทองต้นนี้นะครับ ที่สวยกว่าเพื่อนเลย ดูยอดโอ้ยอด แตกเยอะอยู่ครับ เดี๋ยวมาดูอีกเดือนหนึ่งถัดไปนะครับว่า จะเป็นแบบไหนนะครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับ รักนะทุกคนบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ